ก็สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับ RetyeReturn นะ แล้วก็ เกมนี้ครับจะมาโปรโมทเกม ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Ammunitionner ครับ สร้างโดย ยู สาม เอช บี ซี เก้า นะครับ แต่ผมเป็นคนทำเสียงนะครับ ด้านเสียงนะครับ เออ ก็ ก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับ จะ ติดลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ลอง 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 ลองเล่นดูก็ได้ ลอง ลองเล่นดูสักนิด พี่นี่เนี่ย ก็ยิงไปครับ เป็นเกมที่แบบ ก็ยิง เล่นๆได้นะครับ เล่นเพลินๆนะครับ ก็ลองไปเล่นได้นะครับ เพราะมันยังมีอะไรอีกเยอะนะครับ เกมนี้ก็ อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ทำโดยคุณ ยู สาม เอช บี ซี เก้า นะ เป็นคนที่ สร้างเกมระดับโลกนะครับ ไม่เคยเห็นมาที่ไหนมาก่อนนะครับ ถ้า ถ้าถามว่านี้เสียงใครนะครับ ก็อันนี้ก็เสียงผมนี่แหละครับ เสียงปิ้วๆเนี่ย เออ ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ